ร้านเพชรทองโกลบาเล่จำหน่ายเพชรแท้พลอยแท้สินค้ามือสองหลุดจำนำพร้อมใบเซอร์ใบรับประกันจากทางร้าน มีบริการส่งด่วน Ems พร้อมลงทะเบียนรับประกันถึงมือท่านอย่างปลอดภัยหายห่วง แม่กลองสมุทรสงครามรับได้ที่ร้าน Globalecaffe กทมรับได้ที่ เจเจมอล์จตุจักร สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับตอนเพชรทองโกลบาเล่นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 219 กันแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะได้จากช่องที่อยู่ข้างล่างนี้เลย หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนจากคนนี้นะคะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0627892151 นะคะ พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ รายการที่ 1 แหวนทองคำเพชรซีก 9 เม็ด 2 กะรัตน้ำหนักรวมทั้งสิ้น 6.96 กรัม แหวนไซส์ 51 หน้ากว้างแหวน 2.1 คูณ 1.5 เซนติเมตร ราคา 49,500 บาท แหวนเพชรซีกทรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด งามหรูดูคลาสสิกเหนือกาลเวลา แหวนทองคำประดับเพชรซีก 9 เม็ด น้ำหนักรวม 2 กะรัตจัดวางในทรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด สง่างามไม่เหมือนใคร น้ำหนักรวมทั้งสิ้น 6.96 กรัม ไซส์ 51 หน้ากว้าง 2.1 คูณ 1.5 เซนติเมตร ราคา 49,500 บาท ดีไซน์แหวนที่เล่นกับเหลี่ยมแสงของเพชรซีกได้อย่างมีมิติเมื่อกระทบแสง เพชรจะเปล่งประกายแบบนุ่มนวล เรียบแต่โก้ มีเสน่ห์เฉพาะตัวของงานวินเทจ จุดเด่น เพชรซีกแท้ 9 เม็ดจัดวางในทรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดหายากและโดดเด่น ดีไซน์คลาสสิกเรียงเพชรเต็มหน้าแหวน น้ำหนักเบาใส่สบายแต่ทำให้รู้สึกหรูหรา งานทองเก่าคุณภาพสูงเหมาะทั้งใส่จริงและเก็บสะสม แหวนวงนี้ไม่ใช่แค่ความสวยงามแต่คือเสน่ห์ของความเก่าแก่ที่สะท้อนรสนิยมอันประณีตของผู้สวมใส่ ราคา 49,500 บาท สนใจสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE แอดโกลโกลเล่หรือช่องทางทาง Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ รายการที่ 2 ข้อมือทองคำ 80% เพชรซีก 9 เม็ด น้ำหนักรวมทั้งสิ้น 9.47 กรัม ขนาดความยาวรวมตะขอ 18 เซนติเมตร กว้าง 0.5 cm สายห้อยด้านข้างยาว 6 cm ราคา 46,900 บาท ข้อมือเพชรซีก ลุค old money เรียบแต่หรูสง่างามทุกอิริยาบถ ข้อมือทองคำ 80% ประดับเพชรซีกแท้ 9 เม็ด น้ำหนักรวมทั้งสิ้น 9.47 กรัม ขนาดความยาวรวมตะขอ 18 cm ความกว้าง 0.5 cm สายห้อยด้านข้างยาว 6 cm ราคา 46,900 บาท ดีไซน์ข้อมือเรียบหรูแต่เปี่ยมไปด้วยรายละเอียดเพชรซีกระยิบระยับให้ประกายไฟนุ่มละมุนแบบวินเทจ ประกอบกับสายห้อยข้างเพิ่มความพลิ้วไหวสง่างามทุกครั้งที่ขยับข้อมือ จุดเด่นลุค old money สไตล์ผู้ดีเรียบง่ายแต่ทรงพลัง เพชรซีกแท้สะท้อนความหรูแบบคลาสสิก ใส่ได้ทุกโอกาสทั้งวันสบายๆหรืองานสำคัญ งานทองโบราณคุณภาพสูงน่าสะสมและเพิ่มมูลค่าได้ในอนาคต ข้อมือเส้นนี้ไม่ใช่แค่เครื่องประดับแต่คือรสนิยมที่พูดได้ ราคา 46,900 บาท สนใจสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE แอดโกลบาเล่หรือช่องทางทาง Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ